มีอะไรมั่งเนี่ย สวัสดีทุกคนลุงเหิมป้าเทา Channel วันนี้พามากิน แมคโดนัลล์ อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ อันนี้ไปอบรมมา แกะกันดูมีอะไรมีทิชชู่ให้อันหนึ่ง แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ เราก็จะมี อันนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นมาทุกคน ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวไปเวฟแป๊บหนึ่ง ขอไปเวฟก่อนเนาะ ว่ามันจะอร่อยไหม ออกมาแล้วทุกคนเนี่ยเวฟออกมาแล้ว น่ากินมากเลย ปกติก็จะไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้หรอกทุกคนป้าเทาก็จะกินประมาณพวกแกงส้มแกงใต้ส้มตำอะไรเงี้ย อาหารอีสานบ้านป้าก็จะแมงกีซอนแกงอ่อมอะไรเงี้ยจะกินประมาณนี้ อันนี้อบรมเมื่อวาน วันก่อนน่ะเขาก็เลย แจกอาหาร เป็นพวกฟาสต์ฟู้ด <laughs> ไปเล่นเกมกันใครที่อบรมพวกผู้บริหารเล่นเกมเป็นกลุ่มในซูมอะค่ะในแผนกนี่แหละเล่นกับ ในระบบ เขาก็เลยมีแจกอาหารมาถึงที่ห้องที่แผนกเลยว่างั้นพี่น้ำฝนสวัสดีค่ะนี่กำลังถ่าย ว่ากินอะไรมั่งวันนี้เขาเอาอะไรน้ำวันนี้เขาลงยังไงอะป้าเปิดฝาก่อนไหม เปิดฝาแล้วก็เอาน้ำ <laughs> ถามพี่เขาก่อนเปิดฝาแล้วก็เอาซอสลงไปเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวคอยดูก่อนฝาออกมาแล้วเปิดฝาออกมาแล้วเราก็จะ เอาซอสมะเขือเทศ ลงไปตรงกลาง อันนี้ถามพี่เขานะคะทุกคน ถามพี่ฝนเมื่อตะกี้บอกว่าให้เปิดฝาแล้วเอาน้ำลงไป แล้วก็ประกบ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 ทุกคนนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วสวยงามไหมสวยงามไหม โอ้ยบ่เคยกินน้ำบ้านน้ำเมืองคนจะเกิด ร้อนๆนะทีนี้ก็ โอ้ฮ้อนเลย <laughs> ฮ้อนแห้งขนาด เวฟจนฮ้อนแห้งขนาด โอ้ยสิกัดได้อยู่บ่นะฮะ อ่ะกัดคำแรกก็ยังบ่ฮอดใจมันเหรอ นั่นก็จะมีแป้ง มีแป้งก็ไม่เนื้อ จักเนื้อหมูเนื้อไก่ แต่ว่าที่เราซอสมะเขือเทศเนี่ยยังไม่ถึงเลย น่าจะเนื้อหมูบด เนื้อหมู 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 ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วเนี่ย ให้เห็นรอย ถึงซอสมะเขือแล้ว มันก็จะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็มีเนื้อด้วย แล้วก็มีแป้งด้วย ฝรั่งก็กินอย่างนี้ก็ดี เสร็จเนาะ บ้านเฮาบ่ได้ เราต้องกินส้มตำแซ่บๆ แค่นี้ทุกคนนะ ถ่ายให้ดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ กินบ่เป็น อันไหนที่ว่ามาใหม่ๆ ก็จะถามเด็กๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ